สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Wolf Creek หุบเขาสยองหวีดมรณะภาคหนึ่ง โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันห้า นะครับ หนังเรื่องนี้ถูกสร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริง ในทุกๆที่ในออสเตรเลีย มันจะมีรายงานถึงคนสูญหายมากกว่า สามหมื่น คน และประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกพบใน หนึ่ง เดือน แต่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หายสาบสูญไปเลย สำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากดูสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซับปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลย คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบ สำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดมาที่เมืองบลูมประเทศออสเตรเลีย สองนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษคริสตี้และลิส พวกเธอก็ได้ใช้วันหยุดพักร้อนมาเที่ยวที่นี่ ทั้งสองก็ได้รู้จักกับเบนเจ้าถิ่นที่อาศัยอยู่แถบนี้ ลิสและเบนก็รู้จักกันโดยบังเอิญ ก่อนที่พวกเขาจะสนิทกันและพากันวางแผนมาเที่ยวในทริปนี้ ทั้งสามตกลงกันว่าจะไปเที่ยวที่หลุมอุกกาบาต โดยมีเบนอาศัยเป็นไกด์นำเที่ยว และเขาก็ได้มาเช่ารถสำหรับเดินทางในครั้งนี้ ระหว่างที่เบนเช่ารถอยู่ เจ้าของเต็นท์มันก็พยายามพูดลามปามไปถึงสองสาวนะครับ พี่แกคิดว่าทั้งสองคงเป็นผู้หญิงง่ายๆ แถมยังแสดงความอิจฉาที่เบนได้ไปเที่ยวกับทั้งสองคน จากนั้นเบนที่รำคาญก็รีบเซ็นเอกสารเพื่อรับรถ และเขาก็รีบขับออกมาเพราะต้องการไปรับสาวๆ แต่ถึงอย่างนั้นเบนก็ต้องเอารถมาเช็คสภาพก่อน ซึ่งมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานจนเขาเริ่มหงุดหงิด ไอ้เบนมันอยากจะไปรับสาวๆเต็มทีนะคะ เพราะพวกเธอกำลังนอนอาบแดดอยู่ ภาพก็ตัดมาที่สองสาว พวกเธอก็นอนเล่นอยู่ริมหาด ทั้งสองก็พูดนินทาในตัวเบน แม้ว่าพวกเธอจะเพิ่งเจอกับเขา แต่ก็เหมือนว่าทั้งสองมีใจให้กับเบน พวกเธอก็เกี่ยงกันไม่ยอมรับนะครับว่าต่างคนก็ต่างชอบเบนอยู่เหมือนกัน แถมการไปเที่ยวครั้งนี้ พวกเธอจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนรถมากกว่าสามสัปดาห์ หนึ่งในนั้นก็มีเบนอยู่ด้วย และเธอก็รู้สึกแปลกๆที่มีผู้ชายอยู่ด้วยตลอด แม้ว่าตอนแรกเบนจะบอกกับพวกเธอว่าเขามีแฟนแล้วก็ตาม ภาพก็ตัดมาที่เบน หลังจากเช็คสภาพรถเรียบร้อยหมดแล้ว เขาก็มุ่งหน้าไปรับสองสาว คริสตี้และลิซที่เห็นเบนมารับสักที พวกเธอก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจนะครับ เพราะพวกเธอรอมานานแล้ว จากนั้นทั้งหมดก็ขนของขึ้นรถ ไอ้เบนมันก็ถามหาเหล้า แต่ทั้งสองก็บอกว่าหลังจากที่เราคุยกันเมื่อคืน ต่อจากนี้ตลอดการเดินทาง พวกเธอจะไม่ดื่มเหล้าอีก และพวกเธอก็อยากจะรีบออกเดินทางตั้งแต่เช้า เพื่อไปให้ถึง Wolf Creek ให้เร็วที่สุด เบนก็ได้แต่ยืนอึ้งกับคำตอบนะคะ พี่แกคงจะเซ็งจัด จากนั้นในตอนกลางดึก เบนก็ได้พาสาวๆออกมาปาร์ตี้ ทั้งสามก็กระดกเหล้ากันอย่างเมามัน ทั้งที่ก่อนหน้านี้เพิ่งบอกว่าจะไม่กินเหล้าอีก ในเช้าวันต่อมาพวกเธอก็ตื่นกันที่ริมชายหาด ลิสที่ตื่นก่อนก็รีบกระโดดน้ำทะเลเพื่อแก้อาการแห้ง และหลังจากทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว ทั้งสามก็พร้อมออกเดินทาง ซึ่งเบนก็อาสาเป็นคนแรกที่ขับรถ การเดินทางในครั้งนี้ระยะทางก็ค่อนข้างยาวไกล และพวกเขาต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง ทั้งหมดจึงผลัดกันนอนและผลัดกันขับรถ ระหว่างทางพวกเขาก็ทำได้แค่นั่งนั่งนอนนอนร้องเพลงบ้างเต้นแก้เบื่อไปบ้าง พวกเขาก็มุ่งตามทางหลวงชนบท แม้ว่ามันจะมีป้ายเตือนถึงเส้นทางที่อันตราย แต่พวกเขาก็ไม่สนคำเตือนนั้น ระหว่างที่ผลัดกันขับรถ เบนก็ได้ไปหยิบกีตาร์ขึ้นมาเล่นเพื่อคลายเครียด และเขาก็แกล้งทำเป็นเล่นและร้องเพลงเพี้ยนเพื่อสร้างบรรยากาศ และเมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงจุดพักรถ มันก็เป็นเวลาที่ตะวันตกดินพอดี ทั้งสามจึงได้ตั้งแคมป์และก่อกองไฟ และเมื่อทำภารกิจส่วนตัวเสร็จหมดแล้ว ทั้งหมดก็มาล้อมวงรอบกองไฟ พวกเขาก็นอนดูดาวและมีปาร์ตี้เล็กๆ เบนก็พูดถึงเรื่องราวมนุษย์ต่างดาวให้กับคริสตี้และลิซฟัง แม้ว่าเบนจะไม่อยากเล่ามันเท่าไหร่ แต่พวกเธอก็รบเร้าจนเขายอมเล่า เบนก็บอกว่าเรื่องราวมันเป็นตำนาน เรื่องราวมันเริ่มขึ้นที่ชายคนหนึ่ง โดยเขากำลังขับรถอยู่บนถนนซูเปอร์ไฮเวย์ เขาได้มองเห็นแสงไฟสว่างจ้า ชายคนนั้นคิดว่าเป็นแสงไฟจากรถบรรทุก เพราะดวงไฟมันสว่างมากและเป็นสีส้ม แต่พอชายคนนั้นเดินเข้าไปใกล้ๆ เขากลับพบว่าดวงไฟมันอยู่สูงจากพื้นกว่า สิบ เมตร และมันลอยเด่นอยู่กลางอากาศ ในตอนนั้นเขากลัวว่าตัวเองจะเสียสติ แต่ทว่าต่อมาเขาก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น แสงไฟนั้นก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนจรวด ทันทีที่มันหายไป รถของชายคนนั้นก็มาจอดอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ รอบๆตัวเขาเงียบสนิท เขาแหงนมองดาวบนท้องฟ้า และไม่รู้ว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหน ทันทีที่เบนเล่าจบ พวกเธอก็ล้อเรื่องเล่าของเบนนะครับ คริสตี้บอกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ จากนั้นทั้งสามก็หยอกเล่นกันและแยกย้ายกันเข้านอน เช้าวันต่อมา พวกเขาทั้งสามก็ต่างช่วยกันเก็บของ และเตรียมออกเดินทางกันต่อ ลิสก็เก็บโต๊ะและเก้าอี้ ส่วนคริสตี้และเบนก็ช่วยกันเก็บเต็นท์ เบนมันก็อวยตัวเองนะครับว่าถ้าทริปนี้สองสาวไม่มีเขา พวกเธอจะต้องแย่แน่ๆ เพราะดูจากทรงแล้วพวกเธอทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่าง คริสตี้ก็ได้แต่หัวเราะกับสิ่งที่เบนพูด และหลังจากเก็บทุกอย่างเสร็จแล้ว พวกเขาก็ต้องขับรถไปอีกหกชั่วโมง ทั้งสามจึงปรึกษากันว่าใครจะเป็นคนขับคนแรก แต่คริสตี้ก็เสนอตัวขอไปนั่งด้านหลัง ดังนั้นจึงเหลือเพียงลิสกับเบน และด้วยความเป็นสุภาพบุรุษ เบนจึงเสียสละให้ลิสเป็นคนขับสำหรับเช้านี้ ลิสก็ขับรถตามลำพังแต่เช้า โดยมีเบนนั่งข้างๆ แต่พี่แกนั่งหลับนะครับ และคริสตี้ก็หลับอยู่ที่เบาะหลังเช่นกัน ลิสก็ขับรถพาเพื่อนๆมาจนถึงเขตเมือง อี เอ็ม ยู Creek จากนั้นเธอก็เลี้ยวเข้าทางหลวงชนบทและได้เจอกับปั๊มน้ำมัน การเดินทางใช้เวลานานกว่า หก ชั่วโมง เบนและคริสตี้ก็หลับมาตลอดทาง พวกเขาก็ได้จอดแวะพักและเติมน้ำมันเพื่อเตรียมออกเดินทางกันต่อ ในระหว่างนั้นเบนก็ได้รับหน้าที่เติมน้ำมัน ลิสก็โยนกุญแจรถให้ จากนั้นเธอและคริสตี้ก็เดินสำรวจรอบๆ คริสตี้ก็เดินยืดเส้นยืดสาย ส่วนลิสก็ไปเข้าห้องน้ำเพื่อล้างหน้าล้างตา เพราะเธอขับรถมาคนเดียวตั้งแต่เช้า ระหว่างที่เบนรอน้ำมันอยู่ เขาก็ได้หยิบกล้องวิดีโอออกมาอัดเล่นๆ เบนก็ได้แนะนำตัวผ่านกล้องนะครับ เขาก็กวาดกล้องไปรอบๆจนเจอกับพนักงานปั๊ม ซึ่งเขามีชื่อว่าเกรแฮม เกรแฮมก็ได้แนะนำตัวผ่านกล้อง และเขาก็ทำการเติมน้ำมันให้กับเบน ระหว่างที่น้ำมันเติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เบนก็กำลังรอลิสเข้าห้องน้ำ คริสตี้ก็เข้ามาแซวเบนว่าเบนแอบชอบลิส ไอ้เบนมันก็พยายามปฏิเสธนะครับ แต่คริสตี้ก็รู้ทัน เธอก็แนะนำเบนว่าอย่าเจ้ากี้เจ้าการใส่ลิส เพราะเธอไม่ชอบผู้ชายแบบนั้น อีกทั้งยังขู่อีกว่าถ้าเบนทำให้ลิสเสียใจ เธอจะเจือนมันทิ้งทันที แถมเธอยังบอกอีกว่าพวกเราต้องอยู่ด้วยกันอีกหลายวัน และจะต้องสนุกด้วยกันไปตลอดการเดินทาง เธอแนะนำให้เบนหาทางออกให้ดี เพราะเบนเคยอ้างว่าเขามีแฟนไปแล้ว และเมื่อไหร่ที่ไปถึง เบนจะต้องหาหนุ่มเจ๋งๆให้กับเธอ และค่อยไปสนุกกันต่อ ภาพก็ตัดมาที่ลิส หลังจากที่เธอออกมาจากห้องน้ำ เธอก็มาสั่งของหน้าบาร์ แต่ในขณะนั้นมันก็มีไอ้ลุงที่เป็นลูกค้าอยู่สองคนนั่งมองเธออยู่ พวกมันก็พยายามลวนลามเธอด้วยสายตา และทันทีที่คริสตี้เดินเข้ามา มันก็ยิ่งทำให้พวกมันมีอารมณ์มากขึ้น พอเบนเดินตามเข้ามาอีก หนึ่งในนั้นก็เรียกเบนเดินเข้าไปคุยนะครับ ซึ่งเบนก็เดินเข้าไปอย่างสุภาพ แต่ทว่าพวกมันกลับเสียมารยาทใส่เขา ไอ้ลุงมันก็บอกกับเบนว่ามันอยากได้สาวๆสองคนนั้น พวกมันก็ชวนให้เบนพาสาวๆไปจ้ำบะด้วยกัน ในระหว่างพูดพวกมันก็หัวเราะกันไปนะครับ เบนก็ได้แต่ยืนอึ้งอยู่แป๊บหนึ่ง ก่อนเขาจะพูดออกมาว่า มึงบ่นอะไรของมึงเนี่ยไอ้แก่ ทันทีที่เบนพูดจบ ชายคนดังกล่าวก็ลุกพรวดขึ้นมา มันก็ถามกับเบนว่าเมื่อกี้มึงบอกว่าอะไรนะ เบนก็ตอบว่ามึงยิ้มสวยดีนี่ จากนั้นทั้งสองก็กำลังจะมีเรื่อง เกรแฮมก็ได้พูดห้ามปรามเอาไว้ และเมื่อเติมน้ำมันเสร็จพวกเขาก็มุ่งหน้าต่อทันที ทั้งสามก็เดินทางมาจนถึง Wolf Creek Crater สถานที่ท่องเที่ยวสำหรับดูหลุมอุกาบาต ก่อนจะเข้าไปด้านในพวกเขาต้องจอดรถไว้ด้านนอก เพื่อเดินเท้าไปให้ถึงหลุมอุกาบาต เมื่อไปถึงทั้งสามก็นั่งดูวิว ระหว่างนั้นลิสก็ขอตัวแยกออกจากกลุ่ม เพื่อไปนั่งดูวิวหลุมอุกาบาตคนเดียว ปล่อยให้คริสตี้และเบนอยู่ด้วยกันสองคน แต่ทว่าเพียงไม่นาน เบนก็รู้สึกว่าลิสออกมานานเกินไป เขาก็ออกมาตามหาเธอ ทั้งสองก็ได้นั่งอยู่ด้วยกันตามลำพังนะครับ และด้วยบรรยากาศมันพาไป ทั้งสองก็ได้จูบกันไปหนึ่งดอก แถมยังมีท่าทีเขินอายอย่างกับเด็ก ต่อจากนั้นพวกเขาก็กลับลงมาที่รถ และปัญหาแรกก็เกิดขึ้น เมื่อนาฬิกาของทั้งสามคนเสียพร้อมกัน พวกเขาไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว และอีกกี่ชั่วโมงฟ้าจะมืด ปัญหาที่สองคือรถที่พวกเขาเช่ามามาสตาร์ทไม่ติด พวกเขาจึงต้องนอนในรถสำหรับคืนนี้ ระหว่างที่นอนพักกันอยู่ ทั้งสามก็เห็นแสงไฟสว่างพุ่งตรงมาทางพวกเขา คริสตี้ก็คิดว่าคงจะเป็นรถขับผ่านมา เธออยากจะลงไปขอความช่วยเหลือ แต่ทว่าเบนห้ามเอาไว้ เขาคิดว่ามันอาจจะเป็นอย่างอื่น จนในที่สุดแสงนั้นก็เข้ามาใกล้รถของพวกเธอ ทั้งหมดก็ได้รู้ว่ามันคือแสงไฟจากรถยนต์ จากนั้นพวกเขาก็ลงมาขอความช่วยเหลือ และได้เจอกับมิก ชายชาวชนบทที่ดูเป็นมิตร เขาได้ให้ความช่วยเหลือกับพวกเธอ และพยายามจะซ่อมรถให้ แต่ทว่าแบตรถมันเสีย สิ่งที่ทำได้คือต้องเปลี่ยนแบตลูกใหม่ เขาก็เสนอจะลากรถไปซ่อมให้ที่อู่ของเขา แต่ระหว่างนั้นทั้งสามก็ขอปรึกษากันก่อน เพราะพวกเขาไม่รู้ราคาซ่อม และกลัวว่ามิกจะคิดราคาแพงเกินสมควร หลังจากปรึกษากันเรียบร้อยแล้ว เบนก็ขอให้มิกช่วยลากรถไปซ่อมในเมือง แต่ทว่ามิกก็บอกว่ามันเป็นคนละทางกับที่เขาจะไป พอรู้แบบนี้เบนก็ถามไปตรงๆนะครับว่ามิกจะคิดราคาซ่อมเท่าไหร่ แม้ว่ามิกจะไม่บอกราคาตรงๆ แต่เขาก็พูดเป็นนัยๆว่าเขาไม่คิดราคาแพงหรอก เขาไม่ใช่พวกหน้าเลือดที่มาโก่งราคาแบบนั้น จากนั้นเบนก็ตัดสินใจให้มิกช่วยลากรถของเขาไปที่อู่ เป็นโชคดีของทั้งสามนะครับที่มีชายแปลกหน้าอาสาช่วยเหลือ รถของพวกเขาก็ถูกลากออกไปอย่างกลางดึกคืนนั้นเลย และเมื่อลากรถมาได้สักพัก ทั้งหมดก็เริ่มตั้งคำถามนะครับ เพราะพวกเขาสงสัยในทิศทางที่มิกจะพาไป แถมรถของพวกเขาก็ถูกลากมาหลายชั่วโมงแล้ว พวกเขาไม่รู้เลยว่าที่หมายจะไปบรรจบที่ไหน และเริ่มลังเลในตัวมิก จากนั้นพวกเขาก็ได้อ่านป้ายบอกทาง และพบว่ามิกกำลังมุ่งหน้าไปที่เหมืองแร่ ทั้งหมดก็คิดว่าบ้านของมิกคงอยู่ในเส้นทางนี้ และมันคงจะใกล้ถึงแล้ว และแล้วพวกเขาก็มาถึงบ้านของมิก มิกก็ให้การต้อนรับพวกเขาอย่างดี ทุกคนก็มานั่งล้อมวงก่อกองไฟ มิกก็เล่าเรื่องของตัวเองให้ฟัง เขาบอกว่าเขาเคยเป็นนายพรานล่าสัตว์มาก่อน เขาล่าสัตว์มาแล้วแทบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเสือกระทิงแรดฮิปโปหรือหมูป่า มิกเล่าถึงประสบการณ์การต่อสู้กับหมูป่าให้กลุ่มของเบนฟัง ทั้งหมดก็นั่งสนทนากันอยู่แป๊บหนึ่ง จากนั้นก็แยกย้ายกันไปพักตามอัธยาศัย มิกก็ออกมาดูรถให้พวกเขา จากนั้นทั้งสามก็เผลอหลับไป ต่อมาลิสก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตกใจ เพราะมือและเท้าของเธอถูกมัดเอาไว้ในห้องเล็กๆ ลิสพยายามดิ้นรนเพื่อแก้เชือกออก แต่ทว่าสิ่งที่มัดเธอมันคือสาย cable tie ซึ่งมันมีความเหนียวอย่างมาก ลิสถูกขังไว้เป็นเวลานาน ไม่มีท่าทีที่จะหนีออกมาได้ พอตะวันตกดิน สุดท้ายเธอก็สามารถตัดมันจนขาดด้วยเศษกระจกที่ตกอยู่บนพื้น จากนั้นเธอก็ค่อยๆปีนออกมาจากหน้าต่าง และรีบวิ่งไปที่รถ แต่เธอก็ต้องพบว่ารถมันถูกยกเครื่องยนต์ออกไปแล้ว เธอจึงวิ่งกลับมาใส่รองเท้า และกำลังจะวิ่งหนี แต่ในทันใดนั้นเสียงตะโกนของคริสตี้ก็ดังขึ้น ลิสพยายามจะเดินเข้าไปใกล้ๆตามเสียง และเธอก็เห็นว่าคริสตี้ถูกมิกทรมานอยู่ ลิสก็แอบยืนดูสักพัก เธอไม่รู้เลยว่าจะช่วยเพื่อนได้ยังไง เพราะมิกมันถือปืนอยู่ในมือ จากนั้นมิกมันก็ยิงปืนขู่คริสตี้ไปหนึ่งนัด และพี่แกก็พยายามจะเข้าไปข่มขืนคริสตี้ เธอก็ทำได้แค่กรีดร้องขอความช่วยเหลือ และอ้อนวอนให้มิกปล่อยเธอไปซะ แต่ในระหว่างนั้นลิสก็คิดแผนดึงความสนใจขึ้นมาได้ เธอก็รีบไปเทน้ำมันราดบนรถและจุดไฟเผา จากนั้นรถมันก็ระเบิดดึงความสนใจให้มิกออกมาข้างนอก เมื่อได้โอกาสแล้วลิสก็รีบเข้าไปช่วยคริสตี้ แต่เธอก็ช่วยไม่ทันเพราะมิกมันกลับเข้ามาก่อน ดังนั้นลิสจึงไปแอบใต้โต๊ะเครื่องมือ มิกมันก็เข้ามาและตัดเชือกของคริสตี้ ระหว่างที่มันกำลังหันหลังให้ลิสอยู่ เธอก็ลุกขึ้นมาและหยิบปืนบนโต๊ะ พร้อมกับขู่ให้มันปล่อยคริสตี้ไปซะ แต่ทว่ามิกมันก็ไม่มีท่าทีกลัวปืนกระบอกนั้นเลยนะครับ เพราะมันคิดว่ามันใส่กระสุนไปแค่นัดเดียว และมันก็ยิงขู่คริสตี้ไปแล้ว มิกมันก็พุ่งเข้ามาหาลิส แต่เธอก็ลั่นไกปืนทันที กระสุนมันก็พุ่งเฉียดคอของมิกจนมันล้มลง ลิสก็เอาปืนจ่อไปที่หัวของมิก แต่ปืนมันก็ไม่มีกระสุนแล้ว เธอจึงทำได้เพียงใช้ปืนทุบไปที่ร่างของมัน จากนั้นเธอก็มาช่วยแก้เชือกให้คริสตี้ ทั้งสองก็พากันขึ้นรถก่อนจะสตาร์ทออกไป แต่พวกเธอก็พบว่าที่รถมันไม่มีกุญแจลิสเดินกลับไปเอากุญแจที่ร่างของมิกและเธอก็รีบกลับมาและพยายามสตาร์ทรถเพื่อจะขับรถหนีแต่ทว่ามิกที่ฟื้นขึ้นมามันก็ควงลูกซองออกมากราดใส่พวกเธอทั้งสองก็ก้มหลบนะครับและขับรถหนีออกมาได้ด้วยความกลัวและตกใจลิสก็ขับรถมั่วซั่วและไม่รู้ทิศทางเธอก็ขับหลงมาจนเจอทางตันเพราะด้านหน้าของเธอมันเป็นผาลึกแต่ลิสก็คิดไอเดียดีๆออกนะครับเธอก็ดันรถให้ตกหน้าผาเพื่อหวังว่ามิกจะมองเห็นรถที่ถลายลงไปจากหน้าผาจากนั้นพวกเธอก็มาหลบเพราะคิดว่ามิกจะต้องตามมาและมันก็เป็นตามแผนจริงๆนะครับมิกก็พยายามส่องไฟไปรอบๆเพื่อเช็คดูแถวนั้นจากนั้นมันก็จากไปเพราะคิดว่าพวกเธอตายแล้วระหว่างนั้นลิสก็ตั้งใจจะกลับไปเอารถที่บ้านของมิกเพราะเธอยังมีพวงกุญแจอยู่อีกหลายดอกและคิดว่าที่นั่นคงมีรถอีกหลายคันแน่ๆจากนั้นลิสก็ขอร้องให้คริสตี้นั่งรอแม้ว่าเธอจะมีความกลัวอย่างมากแต่คริสตี้ก็ยอมปล่อยให้ลิสไป ลิสก็กลับมาที่บ้านของมิกอีกครั้งและเธอก็ได้เจอกับโรงรถที่มีรถจอดอยู่เต็มไปหมดรถเหล่านั้นคงเป็นรถของเหยื่อคนอื่นๆที่มิกลวงมาฆ่าเธอก็เดินสำรวจไปรอบๆและได้พบกับบอร์ดที่ติดรูปของนักท่องเที่ยวหลายคนที่เคยมาที่นี่รวมถึงแบงก์ของประเทศต่างๆที่ปักหมุดเอาไว้และเธอก็ได้เจอกับกล้องบันทึกวิดีโอของหลายๆคนจากนั้นเธอก็ได้รู้ความจริงเกี่ยวกับมิกเพราะในวิดีโอของเบนที่ถ่ายไว้ตอนที่แวะปั๊มเบนได้ถ่ายติดรถของมิกมาด้วยหลังจากที่ดูจบลิสก็รีบวิ่งมาที่รถทันที เธอก็เลือกกุญแจอยู่นานจนเจอดอกที่ใช่จนสุดท้ายเธอก็สามารถสตาร์ทรถติดแต่ทว่ามิกก็นั่งรออยู่ที่เบาะหลังอยู่แล้วมิกมันก็ได้กระซวกมีดเข้าที่หลังของลิสเธอก็หนีตายลงมาจากรถแต่ด้วยอาการบาดเจ็บเธอก็ทำได้เพียงคลานอย่างช้าๆมิกมันก็เดินเข้ามาใกล้ๆและฟันมีดลงไปที่เธออีกครั้งลิสก็ใช้มือบังเอาไว้นะครับมันเลยทำให้มีดเฉือนนิ้วของเธอจนขาดลิสก็ร้องโหยหวนออกมาด้วยความเจ็บปวดจากนั้นมิกมันก็จับตัวเธอลุกขึ้นมาและมันก็กระซวกไปที่กระดูกสันหลังของเธออีกครั้งภาพก็ตัดมาที่คริสตี้หลังจากที่รู้สึกว่ารอลิสอยู่นานคริสตี้ก็ได้ตัดสินใจวิ่งไปตามทางที่ลิสเคยบอกเอาไว้เธอก็วิ่งอยู่นานจนพระอาทิตย์ขึ้นคริสตี้ก็วิ่งผ่านทุ่งหญ้าด้วยเท้าเปล่าจนมาถึงถนนเธอไม่รู้ว่าจะต้องไปทางซ้ายหรือขวาเธอจึงเลือกวิ่งไปมั่วๆและเมื่อเธอวิ่งตามถนนอยู่พักหนึ่งคริสตี้ก็ต้องนั่งพักเพราะอาการบาดเจ็บแต่ในระหว่างที่พักอยู่มันก็มีรถของชาวบ้านขับผ่านมาเธอก็ดีใจและรีบลุกขึ้นมาและกระโดดขอความช่วยเหลือคริสตี้ก็ได้รับความช่วยเหลือจากลุงนิรนามนะครับเขาก็พาเธอขึ้นรถและเปิดท้ายรถเพื่อไปหยิบน้ำและผ้าห่มแต่ระหว่างที่หยิบกระบอกน้ำมาตั้งที่หลังคารถลุงก็ก้มลงไปหยิบผ้าทันทีที่เงยหน้าขึ้นมาลุงก็พบว่ากระบอกน้ำของตัวเองรั่วเขาก็รู้ทันทีเลยว่ากำลังถูกเล็งด้วยปืนสไนเปอร์จากที่ไหนสักแห่ง ลุงก็ยืนอึ้งและพยายามมองไปไกลๆเพื่อหาแหล่งที่มาของกระสุนแต่ทว่ากระสุนนัดที่สองมันก็ส่งลุงไปหวันคาที่ คริสตี้ที่นอนอยู่ในรถสักพัก เธอก็รู้สึกว่าลุงหายไปนานผิดปกติ เธอจึงเปิดประตูรถออกมาดู ระหว่างนั้นสไนเปอร์ก็ยังคงเฝ้าเธออยู่ ทันทีที่เธอก้าวลงมาจากรถ คริสตี้ก็พบว่าลุงไปหวั่นไปที่เรียบร้อย จากนั้นเธอก็รีบกลับขึ้นรถและพยายามจะขับหนี แต่ทว่ากุญแจรถไม่ได้เสียบคารถเอาไว้ เธอจึงต้องลงไปหยิบกุญแจที่ศพลุงอีกครั้ง ระหว่างนั้นมิกก็ได้ขับรถเข้ามาใกล้เรื่อยๆ คริสตี้ที่หากุญแจเธอก็ลนลานอย่างหนัก และเมื่อเธอสตาร์ทรถติด คริสตี้ก็เหยียบมิดเลยนะครับ เพื่อที่จะขับไปให้ไกลจากมิกให้ได้ แต่รถของเธอมันก็อืดจัด จนรถของมิกตามมาทัน มิกก็พยายามขับรถก่อกวนและทำท่าทีล้อเลียนเธอ แต่พี่แกก็พลาดโดนเบียดตกข้างทาง คริสตี้ที่เห็นแบบนั้นเธอก็หัวเราะออกมาอย่างดีใจ แต่เธอก็ไม่ได้คิดเลยว่ามิกมันเล็งปืนมาที่รถของเธออยู่ จากนั้นมิกมันก็เจาะยางรถของคริสตี้ทำให้รถของเธอเสียหลักกลิ้งลงข้างทาง จากนั้นมันก็ขับรถมาเช็คดูอีกครั้ง มิกมันก็ยืนมองคริสตี้ที่กำลังคลานออกมาจากรถ จากนั้นมันก็ลั่นไกใส่เธอ ก่อนจะตามมายิงซ้ำอีกนัด เสร็จแล้วมันก็อุ้มเธอใส่รถ แล้วก็เผารถเพื่อทำลายหลักฐาน ภาพก็ตัดมาที่เบน เขาก็ถูกจับตรึงเอาไว้ด้วยตะปู และมีลวดมัดแขนเอาไว้อีกที เบนพยายามจะดึงแขนของตัวเองออก แต่มันก็ทั้งเจ็บและทรมานอย่างมาก อีกทั้งยังมีหมาที่อยู่ในกรงรอเขาอยู่แล้ว พวกมันก็เห่าและขู่เบนอยู่ตลอดเวลา แต่ในที่สุดเบนก็สามารถดึงแขนตัวเองจนหลุดออกมาได้ เขาก็มองไปรอบๆ เบนก็ทำได้เพียงตกใจและวิ่งหนีเข้าไปในป่า เขาเดินลัดป่ามาด้วยเท้าเปล่าจนตะวันใกล้ตกดิน เบนที่หลงอยู่ในป่าเพียงลำพัง เขาก็ได้แต่ตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่มันก็ไม่มีเสียงตอบรับ จนในที่สุดเขาก็อ่อนล้าและหมดแรง เบนก็หลับอยู่ที่ข้างทาง เช้าวันต่อมา นักท่องเที่ยวสองคนที่ขับรถผ่านมาก็เห็นว่าเบนนอนอยู่ พวกเขาเห็นว่าเบนยังไม่ตาย จึงรีบให้การช่วยเหลือ ทั้งสองก็อุ้มเบนขึ้นรถและขับไปที่ตัวเมือง จากนั้นพวกเขาก็ส่งเบนขึ้นเครื่องบิน เพื่อพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล หลังจากเบนได้รับการรักษาจนฟื้นสติ เขาก็ไปแจ้งความกับตำรวจ และเล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ้าหน้าที่ฟัง เจ้าหน้าที่ก็ออกตามหานะครับ แต่ทว่าพวกเขาไม่เจอคริสตี้และลิซเลย อีกทั้งไม่สามารถจับมิกได้ เพราะขาดพยานหลักฐานและคำให้การที่มีน้ำหนัก เบนยังถูกกักตัวนานสี่เดือน ในฐานะผู้ต้องสงสัย และ Wolf Creek หุบเขาสยองหวีดมรณะ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Wolf Creek ผมเห็นคลิปตัดหนังเรื่องนี้มานานแล้วนะครับ แต่ก็หาชื่อหนังไม่เจอสักที อย่างที่บอกนะครับ หนังเรื่องนี้มันสร้างมาจากเค้าโครงของเรื่องจริงนะ แต่มันก็ไม่ได้ตรงเป๊ะกับเรื่องจริงไปทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเกี่ยวกับ story เรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกันสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่คอยสนับสนุน SPOILBOY ตลอดมานะครับ สวัสดีครับ